ง่ายครับ น้ำยาผม ไม่ต้องรอ อย่างกับเบิกศูนย์เหมือนเดิมเห็นปะ วันนี้เรามารีวิวกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆพอ เรือนคัด อันนี้ปีประมาณ 2005 ประมาณ 15-16 ปีครับ เนี่ยที่ส่วนมากจะล้างกันไม่ออกเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำยาผมเนี่ยล้างออกไหม
ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมไม่ต้องแช่
ไม่ต้องรอนาน ฮะ เริ่มหลุดแล้ว
แล้วก็ค่อยๆแปรงไป เป็นคัดที่ล้างกันแบบว่าไม่ค่อยออกนะสีน้ำตาลเนี่ยนะ ล้างเบนซินแล้วก็ยังดำอยู่มันเป็นคราบแห้งฝังอยู่
นี่เป็นไงละลายแล้ว เนี่ย รถ 15-16 ปีนะครับเวฟ 125 ที่เราจะจัดสภาพกันอยู่เนี่ยแหละ พิมพ์นิยมของวัยรุ่นไทยนะฮะ แค่นี้ ง่ายครับ น้ำยาผม ไม่ต้องรอ อย่างกับเบิกศูนย์เหมือนเดิมเห็นปะ ที่สำคัญเนี่ยไม่ขึ้นพวก ขี้เกลือนะครับคราบขาวอะไรพวกเนี้ยไม่มี ไหนอะเนี่ยครับ เนี่ยเวฟ 125 15 ปี จะได้สภาพเนี่ยใช้น้ำยาผมอะ ขาวทั้งเครื่อง โอเค